ปล่อยตัวไปแล้วครับ4 คูณ 100 เมตรรอบชิงนะลูกจบเลยนะมีเท่าไหร่ใส่นะดูระยะส่งระยะต่อให้ดีใครจะส่งก่อนโอ้ยบางกอกหวานบางกอกหวานส่งก่อนไปก่อนแล้วมาตามมาติดๆนะครับตอนนี้ยังเบียดกันอยู่1 2 3นี่เป็นไม้สอง ไม้สองครับ โรงเรียนบ้านมะนาวหวาน ส่งก่อนไหมไปก่อนโอ้โหร่างกายได้เลยส่งก่อนโอ้โหแต่สีส้มก็อาจตามมา4 คูณ 100 เมตรจะเข้าสู่ ไม้ที่4ครับ มาดูนำห่างออกมาจัง เอาละครับแบบที่1โอ้โหที่2กัดเบียดกันมาครับ ลำดับที่2 3 4นี่ยังได้ลุ้นทั้งหมดแล้วครับ จงวิ่งที่3ครับโรงเรียนบ้านมะนาวหวานดูที่2 3 4ครับยังไง ดูที่2 3 4มา